For you, babe. If it ain't love, why does it feel so good? Why does it feel so good?
เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ นะครับ BUILD ห้า นะครับก็วันนี้จะมารีวิว mod ตัวใหม่เลยนะครับเป็นใหม่ล่าสุดเลย ก็สำหรับ mod นี้นะครับก็มาจากฝรั่งนะครับ ซึ่งเข้าไทยโดยผมนี่แหละครับ TAO-STARK GAMER นะครับ <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิว mod นะครับที่มาคู่กับ Behavior นะครับเออผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันอ่านว่าอะไรเหมือนกันนะครับ มันมากับเออมาคู่กับ Resource Pack นั่นเองนะครับ เราต้องใส่สองอันนะครับอ่าใส่ไอ้ Behavior เนี่ยมันใช่เปล่าไม่รู้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันโอเค ก็แปลภาษาก็ยังแปลยังไม่รู้เรื่องเลยครับโอเคครับก็ไม่เก่งภาษาปากีสนะครับ ก็สำหรับใครที่ลงไม่เป็นเดี๋ยวผมจะสอนด้วยนะครับอ่านี่ครับใส่คู่กับ Resource Pack เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่ามันจะโหดหรือไม่นะครับ เดี๋ยวปรับเป็นครีเอทีฟก่อนโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ มันเป็น mod ปืนนะครับ ปืนแบบว่า อืม ก็เข้าไปแปลเหมือนกันเนี่ยมันบอกว่าปืนอะไรสักอย่าง ก็ไม่รู้นะครับ เรียกบ้านๆเลยว่าปืนแก๊ปเลยนะครับเนี่ยดูดินะเหมือนปืนแก๊ปมากเลยนะครับ เนี่ยทำมาจาก snowball นะครับ snowball โอเค มันไม่สามารถยิงพวกต้นไม้สิ่งของได้นะครับ แต่ว่ามันยิงพวกสัตว์ร้ายสัตว์อะไรก็ได้นะครับ เพียงนัดเดียวครับ จอดเลยจอดทุกรายครับไม่ต้องห่วง โอเคก็เดี๋ยวจะเสกให้ดูนะครับ อ่าเสกให้ดูนะครับ คือถ้าถ้ายิงโดนเนี่ยมันจะตายเลยทันทีนะครับปั๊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 บเนี่ยครับ มันจะยิงได้ยินได้ยินเสียงไอ้ snowball นะครับ เนี่ยโอ้โหแม่งโคตรโอ้โหโคตรเวอร์นะครับ เดี๋ยวลองเสกพวกซอมบี้อะไรต่างๆนะครับ อ่า เดี๋ยวลองยิงจิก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 ดูดูแม่งโคตรเวอร์อ่ะโอ้โหมันจะเวอร์ไปไหน ดูไอ้ไอ้ผีเด็กเนี่ยโอเค เดี๋ยวลองยิง ลองยิงไอ้บอส Wither ดิไม่ใช่บอสดิ Wither เฉยๆโอเค เดี๋ยวลองยิงสักหน่อย ดูที่ว่ามันจะทนลูกลูกกระสุนนี้ได้หรือเปล่านะครับ โอเคไหนวะ หัวหัวหัวนี่ไง Wither จงเกิด Wither จงเกิด โอเค ก็สามารถโหลดได้ที่ใต้ description หรือว่าใต้คำบรรยายนั่นเองนะครับ mod นี้ โอเค ตุ้ม ตุ้ม ไม่ตุ้มสักที ไปไหนอะจิ้ม โอ้โห เฮ้ย จิ้ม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 ยิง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  เฮ้ย ช็อตเลยว่ะ โอ้โห เอาจริงนี่ mod นี้ตุ้มเรียบร้อยครับผม ก็มาดูวิธีการลงกันเลยดีกว่านะครับผม วิธีการลงนะครับก็ให้เข้ามาไฟล์ Explorer นะครับ ก็กดเข้าไปที่จัดเก็บไฟล์นะครับ แล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ไฟล์ที่ผมทิ้งนี่นะครับ ก็คือไฟล์ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้เราทำการแตกไฟล์ครับ อ่า แตกไฟล์ แตกไฟล์ตรงนี้เลยดีกว่านะครับปึ๊บ อ่า เมื่อเราทำการแตกแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ไฟล์ที่เราแตกนะครับ มันก็จะมีสองไฟล์นะครับ ไฟล์หนึ่งกับไฟล์สองนะครับ ไฟล์แรกนี้นะครับ ให้เราคัดลอกเลยนะครับ อ่า คัดลอกไปที่ เกมนะครับอ่าเดี๋ยวสักครู่เกม Mojang นะครับแล้วก็เข้าไปนี่ครับ ไออะไรวะ behavior อะไรเนี่ยโอเคเป็นของใหม่นะครับก็กดเข้าไป แล้วก็กดวางนะครับแล้วก็ เอาไฟล์สองเนี่ยครับไปให้ไปใส่ที่ Resource Pack นะครับอ่า โอเคเท่านี้เราก็ได้แล้วนะครับผมอ่ะ ตอนเราเข้าเกมนะครับก็อย่าลืมนะครับที่จะกด Resource Pack แล้วก็กดใส่มันด้วยนะครับแล้วก็ อันใหม่นะครับไอ้ Behavior เนี่ยครับกดเข้าไปด้วยนะครับแล้วเราก็จะได้มอดตัวนี้มาเลยนะครับเป็นวิธีการง่ายๆโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ถ้าใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
Yeah.